มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่กุ้งนะครับบ่ได้มาโดนแล้วนะครับผมบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อนะครับ บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็เลยมา ออกมาใส่กุ้งนะครับงานอยู่อู่กับรถก็บ่ค่อยมีนะครับ มีไมคโครสองคันนะครับก็ซ่อมแล้วแล้วนะครับก็ สองมือมื้อนี้ก็เลยบ่ได้อั่นซ่อมนะครับ ไปลงน้ำพี่น้องมาที่นี่ ลงน้ำกันครับ
น้ำแห้งก่อนซุปีเด้เนาะเฒ่า ไป มันไปแล้วจ้ะเนาะ บรรยากาศรอบๆแล้วจ้ะเนาะ มื้อนี้เฮามาข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มาข้างหน้าจ้ะบรรยากาศ บ้านๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บรรยากาศตีนเขาเนาะจ้ะเนาะอันนี้ตีนเขานะจ้ะ ตีนเขา ใส่แกสิแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่หลายอันมั้งนะจ้ะ แล้วก็มาลุ้นกันเนาะจ้ะว่ามื้ออื่นสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะเนาะ
เป็นไงอันนี้ ปลาบ้วนปลาหัวหัน
ใส่เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็สิมาลุ้นกันเนาะจ้ะว่ามื้ออื่นสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะเนาะ
ครับพี่น้องเขาก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ถามเรื่องกันมื้อเช้านะครับผม ไปพี่น้องกลับบ้านครับมื้อเช้านะครับผมเนาะมาสิได้สิมานบ่เนาะครับ ไปพี่น้อง ในเวลามายามแล้วครับประมาณตีสี่กว่าบ่นี่
แม่น
ตีสี่กับตีห้าเนาะครับมาก็มายามกุ้งกับที่เมื่อวานในมื้อแรงเนาะครับครับรุ่น พยายามชุดแรกมาให้สั้นก่อน
ไป ไปคุณลุงไปยามกุ้งแล้วเนาะจ้ะเนาะไป ไปยามกุ้งน้ำกันจ้ะพี่น้อง
อืมบ่เคยเห็นปลากุ้งเลย นี่เป็นกุ้งขาวนะตรงนี้เลย โอ้มันอยู่เหรอ ก็มัดอะไร มันมันเด็กยังไง
ถือว่าเท่า
อืม ปลาบูต้องแทนคนนั้นเป็น โอ้โหอยู่ดอกไป มาต้องสนุก เนี่ยมันจะคนมากวนจังวะ คนหาต้องสนุก มันลงบ่ดีนะ
จ้ะ
บ่หลังบ่
แม่นตุ่มเช้า สอง
มันเด้อพี่น้องมื้อนี้ จริงไหม
เอาวะ จ้ะ
เห็นบ่
จ้ะ
ปลาซิวหางแดงก็ถือครับมื้อนี้
จ้ะ
กุ้งก็ถือว่าโออยู่ครับ ของสันนะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิสรุปผลงานให้เบิ่งอีกทีหนึงนะครับ
จ้ะ
มาพยายามอีกรอบนึงกัน
อีกสิบกว่าหลังมันแล้วเนาะจ้ะเนาะ รอบนั้นก็รอบสุดท้ายนะจ้ะเนาะ ตุ่มเขามียี่สิบกว่าอันเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้ถือปะเท่า
เห็นจากหลัง
บ่ได้นับเที่ย หันไม่เบิ่งแหน่
ทางนี้บ่ค่อยถือคนนะครับพี่น้อง ถือว่าโอ้อยู่นะครับ
จ้า
กุ้งธรรมชาตินะครับผม มีสั้นให้เบิ่งพี่น้อง
จ้ะ
นี่นะครับรังรังแรกเห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตอนสั้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ
สรุปผลงานเนาะครับเฮาก็สั้นแล้วแล้วนะครับนะครับ ตุ่มเฮา ก็ได้อยู่เครื่องคุรุ่นกลางเนาะครับผมนี่ พี่น้อง เบิ่งเอาครับ ประมาณ สามสี่โลได้อยู่นะครับผมกุ้งเวียตัวงามครับตัวใหญ่ครับ ไฟไหมพี่น้องเบิ่งดิ นี่นะครับ อยู่ในมือสาวแก่นะครับนี่แต่ตัวใหญ่งามครับผม ไปครับพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งตอนสาวแกะกอกถุงนะครับผม ไปครับพี่น้องกลับบ้าน เฮากำลังฮอดบ้านแล้วนะครับสาวแกก็กำลังเรียกอยู่นะครับ นี่นะครับผม กำลังเรียกอัน ออกนะครับ เรียกปลาเรียกนั่นออกนะครับกำลังล่างกุ้งนะครับ เรียกบ่นี่
เรียกตัวก็จะไปเรียกอยู่นั่นตัว ล้างแล้วก็จังสิไปเรียกตัว
เรียกมันเทตัวเนาะ มีผลงานครับ พี่น้อง นี่นะครับผม มีแต่กุ้งตัวงามครับผม <coughs> โอ้ขอขออภัยพี่น้องเป็นหวัด <coughs> แล้วก็บ่ค่อยสำบายนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องขวัญใจพาลุยน้ำพึ่งเก่านะครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ